สวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีค่ะ
อาจารย์วังมีคนอยากถามอาจารย์วังคุณหิรันแสงหิรันเชิญค่ะ
ใครนะจ๊ะ
หมอวั้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพ่งพลังดูซิว่าคุณหิรันจะถามอะไรอาจารย์คะ
ถามเลย
อาจารย์มีนักวิเคราะห์หลายท่านบอกว่าเดือนหน้าตลาดหุ้นจะแย่อาจารย์ว่าไงครับ
ในเดือนหน้าใช่ไหมคะ
กันยาค่ะ
ครับผมกันยายนครับ
ในเดือนหน้ากันยายนนะคะในกันยายนเนี่ยถ้าพูดถึงแนวที่นักวิเคราะห์บอกว่าจะไม่ค่อยดีมากนักนะคะในเรื่องของตลาดหุ้น ถ้าพูดถึงในเรื่องของในแง่ดวงเนี่ยถามว่าจริงไหมมีผลในช่วงครึ่งเดือนของเดือนหน้าค่ะ
ครึ่งเดือนกันยาใช่ไหมหลัง
ครึ่งเดือนแรกหรือครึ่งเดือนหลังครับ
ใช่ จะมีผลจริงๆก็คืออยู่ในช่วงของประมาณช่วงกลางเดือนคือระหว่างสัปดาห์ที่ 2-3 ประมาณนี้
ให้ระวังเดือนระวังใช่ไหมเดือน
นะคะ ใช่ในเดือนกันยายน
กันยา กลางเดือนกันยา
ค่ะจะมีปัญหาในเรื่องของด้านการเงินเศรษฐกิจนะคะในช่วงระหว่างสัปดาห์ที่2และ3กันยายนนะคะถามว่าตรงนี้เนี่ยส่งผลกับตลาดบ้านเราจริงๆเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะถ้าตามดวงชะตาบอกว่าด้านการเงินของประเทศไทยนะคะการเงินการค้า หุ้นนะคะจะมีผลกระทบอยู่ประมาณแค่เพียง 60% เท่านั้น
ค่ะ
นะคะถามว่าจริงแล้วเสียหายมากไหมว่ามองว่าไม่ได้เสียหายมากเพราะว่า
ค่ะ
ลักษณะของการเงินการลงทุนธุรกิจการงานหุ้นหรือทองคำในบ้านเราเนี่ยมันยังมีตัวโยกย้ายในเรื่องของการลงทุนได้อยู่ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพรวมก็คือในเรื่องของต่างประเทศคือทิศตะวันตกของโลกเนี่ยนะคะด้านเศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
นะคะดวงด้านการเงินของเขาจะด้อยของเราเนี่ยตลอดทั้งปีในปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสั้นๆนะคะก็ไม่ได้อยากให้วิตกกังวลกันจนเกินไป
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นในแง่ของทางด้านดวงก็เน้นว่าจะลงทุนอะไรนะคะศึกษาให้ดีจริงๆทั้งจากด้านนักวิเคราะห์แล้วก็ความเป็นจริงกับหุ้นที่คุณถืออยู่ นะคะว่าแต่ละท่านก็ไม่ได้หมายความว่าจะลงทุนในตัวเดียวกันหุ้นเดียวกันเสมอไปถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะประมาณนี้ร้ายค่ะยืนยัน
อืม
ยังไม่เลวร้ายขนาดนั้น
อาจารย์ แล้วอาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างครับตลาดหุ้น
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของด้านการเงินการลงทุนนะคะดวงชะตาโดยทั่วไปถือว่ายังมีลักษณะของเงินที่สะพัดดีในเรื่องการซื้อการขายนะคะก็จะเป็นเจ้าของกิจการก็ดีเล็กใหญ่นะคะการค้าการขายยังทำได้ดีค่ะในเรื่องธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เองก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้ดีนะคะ แต่ถามว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของตัวหุ้นที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะยังไม่ได้แนะนำอะไรเป็นพิเศษ แต่ให้ดูตั้งแต่ประมาณปลายเดือนสิงหาไปแล้วมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของหุ้นหรือการลงทุนโดยทั่วๆไปนะคะในสัปดาห์นี้นะคะในช่วงตั้งแต่วันจันทร์นะคะวันจันทร์อังคารพุธและพฤหัส4วันเลยนะคะเป็นช่วงที่ถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะโอกาสที่
อืม
เราจะได้กำไรนะคะแบบเล็กๆน้อยๆนะคะจากหุ้นที่ถือไว้หรือว่าที่ซื้อมาแล้วขายไปเนี่ยยังมีแน่นอนในช่วงจันทร์อังคารพุธและพฤหัสเลยนะคะแต่วันศุกร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยวันศุกร์เนี่ยไม่ค่อยแน่นอนค่ะมีความไม่แน่นอนในด้านการซื้อขาย
ค่ะ
ข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครคิดว่าถือไว้แล้วเนี่ยมันกำลังจะต่ำกว่าทุนเนี่ยนะคะก็ปล่อยไปเลยอย่าเสียดายนะคะไม่อยากจะถือไว้ถ้าถือไว้เนี่ยขาดทุนแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดสินใจซื้อขายอะไรเยอะนะคะเว้นวันศุกร์ไว้วันเดียวสำหรับสัปดาห์นี้การเงินนะคะ
อืม
สุกไม่สุดนะเอ้ยสุกไม่สุก
จะเสียในวันศุกร์
สุกไม่สุก
ศุกร์นี้ไม่ค่อยสุกค่ะศุกร์นี้ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
<laughs> ค่ะค่ะเดี๋ยว
ค่ะ ในเรื่องของทองเนี่ย
ค่ะ
ไม่โดดเด่นเช่นกันนะคะบวกลบเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ทองก็อยู่เฉยๆกันไปเนาะ
ใช่แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะพี่ม่อนในสัปดาห์นี้เนี่ยข้อพิเศษและข้อแตกต่างก็คือหากใครก็ตามนะคะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะนักธุรกิจตั้งแต่ระดับกลางนะคะถึงธุรกิจใหญ่ขึ้นไปเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าหากว่าใครกำลังคิดจะ
ค่ะค่ะ
ริเริ่มนะคะลงทุนหรือว่าเพิ่มเติมอยากขยายธุรกิจถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศดี นะคะถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะดีแต่ถ้าเกิดว่า
อืม ประเทศไหนอาจารย์
อะไรจ๊ะ
ประเทศไหนดีคะยุโรปเขาว่าเจ๊งนะ
ว่ายุโรปแนะนำไหมไม่แนะนำยุโรปอะค่ะช่วงนี้นาทีนี้แนะนำประเทศที่อยู่ในฝั่งเอเชียบ้านเราดีกว่า
อ๋อค่ะ
นะคะที่อยู่แถบเทือกเดียวกันจะดีกว่านะคะแล้วก็ให้จับตาดูไว้ว่า
ค่ะค่ะ เก่งนะเนี่ยก็ตอบได้
เศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านจะขยับตัวดีกว่าประเทศที่เจริญแล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ อืมอาจารย์ฉลาดนะเนี่ยบอกยุโรปจะไปมาฝั่งเอเชียนะเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปไกลหากินใกล้ๆหากินใกล้ๆนะคะลองดูค่ะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์ก็ท่านที่ติดต่ออาจารย์ไว้นะคะก็โทรไปที่ 0891232319 รับโทรศัพท์ด้วยหรือเปล่าคะ
รับค่ะมีคนรับอยู่ตลอดจ้ะ
โอเคค่ะเผื่อหาอะไรไม่ออกก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถามอาจารย์ได้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ